สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างของแอร์ Mitsu Heavy Duty นะครับมานำเสนอนะครับ อาการ รีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วเราจะ ใช้แอร์ได้ไงครับเผื่อกลางคืนนะครับ ดึกดึกดื่นดื่นรีโมทแล้วเสียกดแอร์ไม่ได้ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือคอยล์เย็นของแอร์นะครับ เราก็มาดูที่ปุ่ม นี่ครับ มันจะมีปุ่มรับสัญญาณอยู่นี้แล้วก็จะมีปุ่มปิดและเปิดเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ on off เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าใกล้ๆนะครับ แล้วเราก็กดไปเลยนะครับ แอร์ก็จะทำงานนะครับ แต่ทีนี้ ก็มีเพื่อนๆจะสงสัยว่าจะปิดแอร์ไง โดยปิดผ่านจากปุ่มนี้ก็ได้ครับ หรือที่เบรกเกอร์ก็ได้ครับ หลังจากนี้ไปเราก็ปิดที่เบรกเกอร์ก็ได้นะครับ เปิดที่เบรกเกอร์นะครับ แต่ถ้าเราจะปิดผ่านปุ่มนี้เราก็ต้องเปิดผ่านปุ่มนี้นะครับ ก็ต้อง เวลานั้นก็ต้อง กดปิดผ่านปุ่มนี้นะครับ กดปิดเสร็จ ถ้าเราจะเปิดแอร์ก็ต้องเปิดผ่านปุ่มนี้นะครับ โอเค ไม่งงนะครับ แต่ถ้าเราปิดสมมติว่าแอร์ทำงานอยู่อย่างนี้เราไปปิดผ่านเบรกเกอร์ เราก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นแอร์ก็จะทำงานเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ให้กำลังใจช่างด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ